นี่ตอนนี้ อยู่ที่บ้านยายทวดนะฮะบ้านริมน้ำที่ เมื่อตอนนั้นมา ตอนที่ตอนนั้นเคยมานะฮะแต่นี่อยู่บ้านริมน้ำนะฮะก็วันนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนนะฮะวันนี้วันลอยกระทงนะฮะไม่รู้ทำไมวันเพ็ญเดือนสิบสองปีนี้แม่งมาต้นเดือนเลยนะฮะแต่นั่นแหละวันนี้นี่ก็นี่เดี๋ยวจะมาลอยกระทงกันนะฮะก็เนี่ย
เต่าทองต้องกิน
นี่นี่มันกระทงหรือแพวะเนี่ย มันเริ่มเทิมเลยนะฮะนี่แล้วก็มีทำกันไว้เต็มเลยนะฮะนี่ชึบชึบชึบ
เป็นตัวปลาหมึกยุ่ยๆอ่ะ
เนี่ย
เปิดไฟไปแล้วล่ะ
มีกระทงกระทงอะไรกันนะฮะ นี่ก็จะมาลอยกระทงกันนะฮะ
แค่เปิดแค่นั้นพอ
<laughs> เนี่ย
ข้างหน้าตรงแม่มันมืด
ยายทำกระทงใช่ไหมเนี่ย
เออเดินเออ
นี่ยายทำกระทงใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยฮะแต่ก็ยังไม่เห็นมีกระทงลอยมันยังไม่มืดเนาะ นี่ลอยลอยลอยตอนมืดเหรอลุงโจ
รอน้ำลงอีกหน่อยต้องมาเตรียมตัวไว้ก่อน
อ๋อ โอเค อันนั้นก็มีเรือกำลังจะขับผ่านมา
เนี่ยกูถ่ายกระทงมีกระทงสาย
โตโตตั้งแต่ตอนเลิก
ถ่ายแล้ว เนี่ย
เอาเหรอพูดมาในกล้องกับแม่เหรอ
เดี๋ยวถ่ายเรือกันนะมีเรือขับผ่านมาดีนักท่องเที่ยวป่ะ ใช่นักท่องเที่ยวป่ะไปลงโจ เออ โอเคไปละ นะฮะแล้วเดี๋ยว ฮะ ใช่ป่ะ <laughs> แล้วเขาโบกมือให้ด้วยไม่เป็นไรหรอก <laughs> นั่นแหละโอ้ยเนี่ยมันก็มีคลื่นมานะฮะแบบนี้ ฮะ
ดูดูดู
โอเค
เจอยายต้อยยัง
เดี๋ยว ก็สวัสดีฮะวันนี้วันพุธที่เอ่อห้าพฤศจิกายนนะฮะก็ นี่ก็เนี่ยอยู่บ้านอยู่บ้านยายทวดนะฮะก็มาลอยกระทงกันนะฮะก็นั่นแหละมีจริงๆกูลืมด้วยซ้ำไปว่าว่าวันนี้วันลอยกระทงนะฮะจริงๆกูกูกูดูมากูดูมาตั้งตั้งนานแล้วว่าเรื่องเนี้ยวันไหนเป็นวันลอยกระทงนะแต่ พอมาถึงวันลอยกระทงจริงกูลืมนะมันต้นเดือนกันเป็นไงปกติปกติวันลอยกระทงมันต้องนู่นอยู่วันที่สิบหรือยี่สิบประมาณนี้คราวนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองแม่งมาแล้วเร็วเลย <laughs> มันก็เออเอาแหละนี่ก็ที่ก็มาลอยกระทงฮะแต่ว่านี่ตอนนี้คือกู render วิดีโอค้าง render วิดีโอค้างไว้ในคอมแล้วกูเปิดทิ้งไว้เนี่ยเพราะว่าก็กูลืมไงว่าวันนี้ลอยกระทงนะแล้วไอ้วิดีโอนั้นมันยาวชิบหายใช้เวลา render ประมาณห้าชั่วโมงเนี่ย render เสร็จประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะก็ มันก็มันก็ render อยู่แหละไม่เป็นไรหรอกนะฮะคอมมันไม่ดับเพราะว่ากูเปิดวิดีโอทิ้งไว้อยู่แล้วนะฮะนั่นแหละอืม นี่เดินมาเข้าห้องน้ำเนี่ย เนี่ยนี่นี่นี่ก็คือถนนต่อมาจากบ้านยายเวลามาบ้านยายก็ ขับถ้าจะขับเลยมามันก็จะมาสุดทางที่ตรงนี้นะฮะนี่เป็นบ้าน บ้านยายทวดบ้านตาทวดนะฮะตอนนี้ก็นั่นแหละเนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงอันนั้นคือบ้านหลังนั้นนะฮะ เออแล้วก็มีบ้านทรงไทยตรงนี้ <laughs> คือก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยหรอกนะ แต่ว่านี่ก็พวกยงพวกญาติอะไรเขาก็อยู่กัน บางคนก็อยู่ที่นี่นะฮะ ตรงนั้นก็เป็น ห้องน้ำเนาะ จริงจริงจริงกู กูเดินมาเข้าห้องน้ำเมื่อกี้กูกูงงนะตอนแรกตาตาเขาอยู่ไงตอนแรกกูกูจะเดินเข้าไปเยี่ยวในในห้องนี้ แต่ว่าตาบอกมาข้างๆนี้ได้ว่ามันมีโถฉี่อยู่นี้ อยู่ตรงประตูคาวบอยโอ้โห นี่บ้านปกติไม่มีโถฉี่เลยปกติบ้านใครมีบ้างวะ <laughs> สงสัยตรงนี้น่าจะมีคนมาบ่อยนะแบบมาเที่ยวอะไรแบบนี้มันเวลาขายลิ้นจี่ครับตรงนี้ก็น่าจะมีขายลิ้นจี่แหละสมัยก่อนนะมีไม่รู้ตอนสมัยนี้ยังมีเปล่าไม่รู้ปีนี้จะมีลิ้นจี่ด้วยเปล่าเหอะ <laughs> แต่นั่นแหละฮะนี่ก็เย็นละนี่ประมาณห้าโมงกว่าแล้วมั้งก็เดี๋ยว รอสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยว อ่า ลอยกระทงเสร็จพอแล้วพอลอยกระทงเสร็จก็ กลับไปนะป่านถ้าประมาณทุ่มกว่าๆป่านนั้นมันก็ render เสร็จแล้วแหละเพราะว่าไอ้ Sony Vegas ยี่สิบสองมันมีบอกเลยนะครับว่าจะ render เสร็จตอนกี่โมงมันก็บอกว่าตอนทุ่มสิบห้านะก็ตอนนั้นก็น่าจะ กว่าจะกลับไปก็น่าจะเลยทุ่มสิบห้าแล้วล่ะมั้ง
เออนู่นดิ เดี๋ยวฉันจิ้มนะ ดีนะยังไม่ปล่อย ระวังโทรศัพท์หล่นนะ ตุ้ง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 เต็งตุ้งตุ้งเด้งไม่มีดนตรีหรอ
อืม
บูไทยติดพระจันทร์เลยนะคลิปอะ
อ้าว
สวย
หมุดหายไปเลยอิ่มพอ
เอ้ย อืม
เอ้า
ไอ้นี่ลอยแล้วมันไม่ไปไว้ผิดที่ ขึ้นมากัน ต้องไปตรงนู้น เออ
ใครจะดูละครอะไรเวกเวกเวก
ไข่ ตัว
สมัยนี้ยังมีอยู่ไอ้ละครแหกปากนะ ว่ายังมีคนดูอยู่
ตัวดู แม่คิด เลยตอนแรกแม่ก็เลิกดู
โกงตูดหัวทิ่ม
ดิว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  อ่ะเตรียมมา
แม่แม่จะจับหรือจะผลัก
เขาบอกว่าไม่ให้อาจารย์อยู่ใกล้น้ำ
ดิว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 
แล้วแล้วต้อยเขาไม่ลอยเหรอ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาลอย
ไปไหนต้อย
อยู่บนบ้าน
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นเลิกมาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ้าวโต้ เลิกเอาโถเอ้ย
ก็ไปเรื่อยๆไป
จับลาวไป
มันวิ่งเบาพี่มันไปได้
มันรู้อยู่แล้วแม่เขาเล่นอยู่แล้วมึงจะมาเล่นแรงๆได้ไง
เดี๋ยวเทียนไอ้นี่หมดเดี๋ยวเทียนมอดหมด
เอ้ยมา
ไปได้ไกลแล้ว
ย้อย
เขาเล่นอยู่มึงมาวิ่งแรงแบบเมื่อกี้นี่ก็โดนด่า
แม่ไม่ต้องไปหั่นมันแล้ว
ไปอีกไปอีกเร็วเร็วเร็วกำลังสวยช็อตนี้ซื้อซื้อ บูตามเลยลูกไปเลยลูก
มีอยู่นี่มันยังไม่
<laughs> เร็วเร็วลูกเดี๋ยวมันไม่สวย
กินอะไรวะ กินอะไรเนี่ย
ทูบนะ
กลิ่นทูบ
ทูบที่ไหนธงอันนั้นมั้ง
ธงอันนู้นนะแม่ทูบอันนู้น
โอ้โหทูบอะไรวะ
นพมาศ
กินเหมือนทูบพม่าเลย
ผีมา
ไปไปไปสวยสวยสวย สวยมากสวยมากสวยมาก สวยจริงสวยจริงเป็นสายเลย
โอ้ยยุงเยอะ
สวยจริงสวยจริง
ไม่แต่วันที่เจ็ดบุ
โอ้โหดูกินดิ
โอ้ยไปหน้าวัดเมืองใหม่แล้วอะ
แม่บูบอกแม่เบียง
บอกแล้ว
อืม
บอกว่า
กรุงเทพ
ใช้ตังค์คิดหน้าคิดหลังนี่มันเดือนเดือนสุดท้ายของเบิร์
อ่า มันก็ไม่ใช่เยอะหรอก
เพราะว่าเดี๋ยวกว่าเราจะได้งานทำ
ฮะ วันที่เจ็ด ก็ไปหาเพื่อนเหมือนเดิม
คุยเรื่องงานเรื่องอะไรให้รู้เรื่องนะลูก
อ่าบูไปถาม
ไปให้มันได้ได้เรื่องได้ราวอ่ะ
ถามมันอยู่แล้วบูจะให้มันช่วยทำ portfolio ไงที่บูจะไปอ่ะ
เอาไม้เคลียร์มัน
เรซูเม่อะ
เคลียร์มาจุดที่เขาอะไร
เออ
เคลียร์ไม่ถึงแล้ว
โอ้โหเหี้ยกระโดน
แล้วก็ไปไปหาหาเลยไม่ได้ไปเดือน
เขาเขาเขาใส่อะไรมาด้วยนะ
ไม่รู้หนูมองไม่เห็นใช่เหรอ
แล้วเหมือนไม่มีเทียน
เหมือนไอ้นี่เลยระเบิด
นะ
เหมือนเหมือนเหมือนไม่มีเทียน
เหมือนเนี้ยระเบิดเวลาที่เขา
มีลูกโป่งวันนะ
เหมือนไม่มีเทียนด้วยมีแต่ธูป
องค์เขมิ้น
สวยมากสวยมากช็อตเนี้ยซื้อเลยแหละ เหมือนถ่ายสารคดีเลย
ภาคภาคเสียง
วันนี้เรือร้อย
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอ
แต่ออสพวกเทศบาลพวกอะไรนะไปไม่มีดำเอง
ไม่เรือบ้านบุรีออก
พ่อกลับไปแล้ว
ไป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 สวยสวยสวย
ปรากฏว่าพรุ่งนี้เขาบอกว่าบ้านนี้ไปเก็บกาบกล้วยด้วย
เราจะไปรู้ได้ไงว่าของเราอันไหนไปรวมกันนู่นกุมารินอะ
คุณลินเล่นป่ะไม่รู้ เล่นป่ะ
เล่นดิก็เล่นที่เขาไปไปกันนี่ไง ไปเรือกันนะเรือไอ้เกดนะกลับกล้วยไปด้วย
ดิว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 
ขอให้ไว้ทุกข์ขอให้มีเสียง
ข้าวรพุทธเจ้า
บังอาจ
อ้าว
จันหายเลย
เรื่อยๆเรื่อยๆลูกเรื่อยๆเรื่อยๆกำลังสวยบูสวยมากตอนนี้เป็นสายเลยแหละ
โอ้โหของเราไปถึงเมืองใหม่แล้ว
ออกมาเดี๋ยวลอยหัวขมำเดี๋ยว
เอาละเอามา ดับไปเลยเอาเอาใครตด
ใครตดวะ
โอ้โหแล้วอยู่ในคลิปด้วย
ปูสิทำเฉย ใครตอดเด้อ ตอดมาใคร คนเดียว
โสดอีกแล้ว
เขาเขาจะไปเขาจะไปเนื้อของไม่ด้วย
เขาจะไปเนี่ยมึงไม่เด้อ ใส่มีดไปไหนโจมีด
มีโจเก็บไปแล้วแม่
ไอ้นี่มันหักคุณขอมีดหน่อย มีดขอมีด นั่งสองพ่อไม่มี
ไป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 
แม่มันดูไม่ค่อยสมประกอบเลยนะ
แม่ละพ่อไม่มีเลยจุ๊บไอ้บู
ไม่รู้
เหรอ
วัด
ไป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  ไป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 
ใครลอยมา
เฮ้ยเทียนเทียนหายไปไหนวะ
จู
มีตังค์ป่ะดูดิ
แบกทองว่า
นี่กระทงบ้านจู
อะไรกันนะกันหนา อ๋อเดือนพฤศจิกา
อืมใช่น้ำเรื่อยๆอย่างนี้นะดี
ให้ในคลองมันมันยังไงขึ้น
เลี้ยวเข้าคลอง
พี่ยังมีบอยที่มันโต้ หลอกเปล่า
ขับสองอะมาใหม่ๆก็แบบพาไปอะไรมันเล่นหน่อย มันกำลังซึมเศร้ากันอยู่
แล้วคนนั้นมันไปกลับยังไง
อ๋อถ้ามันดูออกไปนู่นได้นะมัน
อ๋อมันก็ มอไซค์
ฮะ
แม่มันขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง
ใครถ่ายก็โดน
เล่นแน่เลย
นั่นลันเรา
ใครถ่ายก็โดนละ
ไอเรือแว้นๆเนี่ยมันมาถึงนี่ไหม ไม่มาใช่ไหม
ก็ของแว้นมาแว้นขึ้นไปไม่ใช่เลยอีคันเนี้ย
กลับมาแล้วเนี่ยนะวิ่งกลับมานี่แหละ
เออ
เดี๋ยวมึงวิ่ง
ไปเลยแล้วบูบูเร็ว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 กำลังสวย กำลังสวยกำลังสวย
หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครมายืนบังไฟเราวะ
ยุส
ไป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 
เฮ้ยบูโทรศัพท์อยู่ไหนลูก
อยู่ในกระเป๋า
ระวังนะกระเป๋าล่วงป่ะกระเป๋านั่นเปล่า
เป๋าเกงอะ
ฮะ
เป๋าเกง
หน้าสีตื้นเปล่า
ไม่
บูลอยเลยบูลอยเลยเร็ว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 
ให้มันให้มันระยะระยะเท่าเท่ากัน
ส่งไปให้เพื่อนดูแล้วบู
ให้ใครดู
เพื่อนเนี่ย
ป้ามาถ่ายคลิปเลยตัดต่อ
เพื่อนเพื่อนที่ไปค้างกรุงเทพบ่อย
ไง
ๆ
อืม
แล้ว
บอกให้มึงขับเบาๆนะ
แล้วบู ไปที่เรียบร้อยแล้วเหรอลูกอ่ะ
เรียบร้อยแล้วฮะ เรือมา
เอาบู
เฮ้ยถ้าถ้าดูไกลๆอย่างนี้ดีป่ะ
ตุ้งเต็งตุ้งตุ้งเต็งตุ้งเต็งตุ้งตุ้งเด้งไม่มีดนตรีหรอ
ว้าว หมดละ ลอยหมดแล้วนะฮะไอเนี่ยอะไร เออ นี่ ไปเลยนะฮะลอยไปไกลไกลไกล แล้วมีแต่ของที่นี่เนี่ย <laughs> ฝั่งนี้ไม่มีเลย <laughs> นี่เดี๋ยวจะลอยอันนี้ละ
ดีนะเชื่อแม่ซื้อเทียนนะจริงนะอย่างที่แม่บอกถ้าเป็นธูปวูบเดียวหมด
อันนี้ เออ
มีสตางค์ทรงกฎด้วย เนี่ยที่มีรังแปะรังสีข้างนอกน่ะเขาเรียกว่าทรงกฎ
แล้วพี่ได้ถ่ายกระทงสายไว้ไหมวะ
ถ่ายถ่ายเพียบเลย
มีภาพนิ่งไหมหรือมีแต่คลิป
ภาพนิ่งมีน้อย
ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังถ่ายวิดีโอเอ้ยถ่ายนั่นอยู่ พอดีเราให้เทียนเราติดก่อน
สวย
อันนี้ต้องถ่ายคลิปน้องต่อ
ของของพ่อต้องถ่ายคลิป
ผมว่าเอา
เอาเฮ้ย ไอ้ยา โอ้
ลึกน้ำมันเตี้ยมันสูง
กระทง
แค่นี้
ดิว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 ดิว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 บางสแกส่งเข้าประกวด
ไปอยู่กับยายน้ำได้
ยศยศยศ
คือได้น้ำกับเสียงดังมากโต๊ะ
อืม
อยู่ร้ายกิ๊บ
เพราะมันจะมันจะไปไหนนะพ่อ โอ้โหอลังกว่าใครเพื่อน
เย็นเยอะเย็นเยอะ
กิ๊บกิ๊บกระทงพ่อเพชรแยะ เพชรแยะ
มา ของเราบ้างพี่เมฆ
เอาปลาลุงปล่อย
เออได้
ไปแล้วโจไปแล้วเลย
ไปแล้ว
ให้เขาไปก่อนก็ได้
ให้จะไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปก่อนพ่อแม่ได้ไง
บูยังลอยก่อน เลย
ไปก่อนพ่อแม่อะไรพ่อไปนู่นแล้ว
บูลอยก่อนยิก
เอ้ยบูไปก่อน
เออ
นี่แม่มองไม่เห็นหรอกนะเนี่ยเส้นส่ง
เรียนติดยัง
เหลืออันเนี้ย
เทียนยังไม่ติดเลยสิ ไอ้เนี่ยมันจะหมดแล้ว ไอ้ไอ้ทูบอะ
ตาก็นั่งริมจังเลย
นี่มานี่ เราก็ตะแคงไอ้นี่ไปเออแล้วก็ไอ้นั่นประกบเข้ามา ให้มันรู้ไป ปราสาทตาควายคงเป็นของเรา
แม่
นี่
หมวยไปแล้ว
มันเอียงไม่ได้แล้ว
ติดเทอร์โบด้วย
วัดกระทงกันนู้น
ไหนถ่ายยายได้ป่ะเมื่อกี้
ถ่ายแล้ว
เอาส่งมาให้ยายที
วิดีโอนะ ไม่ใช่รูป
อ้าวชิบเป่งเลยเราซวยเลย
เออ
จะแย่
โจก็ถ่ายเมื่อกี้
แม่ไปลอยใหม่เนี่ย
นี่ไงแม่
ทงเหลือนะลอยใหม่
โจก็ถ่ายอยู่เมื่อกี้
ไม่ได้ถ่ายเพิ่ง
อะไร ทูบไม่ติด
จะถ่ายเมื่อกี้
มาไหมเออไม่มาจริงว่ะเขาเล่นอะไรตรงนั้น
อะไร
มันไม่ใช่
ฮะ
เรียนนี่แหละ
พ่อเรามือ
เออทำไมมันลอยช้าๆนะ
มันไม่ลอย
ไม่ลอย
มันอยู่กับที่
เห็นด้วยนะ
เอาลอย
มันลอยไม่ไกลหรอก
อืม
ใช่ ของประยุทธ์ก็ถึงเมืองใหม่แล้วเว้ย
โอ้ยเออ เทียนหมด จาน
ลอยไปเลย
จานนี้ลอยไปด้วย
อ้าวเมื่อกี้ป้าต้อยลงมาแล้วไม่ไม่มาไปไหน
เอ้าสะดอกตอกถม
โอเค
กระทงจมปะ จิ๊บไม่จมใช่ไหม
ก็ลอยกระทงเรียบร้อยนะฮะกลับกลับมาอยู่ที่บ้านเรียบร้อยนะฮะก็นั่นแหละเออก็นี่ที่กู render วิดีโอทิ้งไว้ก็เออก็ render ไปได้ด้วยดีนะฮะวิดีโอใช้ได้เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ทำเสร็จไปแล้วหนึ่งวิดีโอนะฮะหนึ่งสัปดาห์นะฮะแล้วก็เอ่อวิดีโอสัปดาห์ที่สองวันนี้ก็ถ่ายไปแล้วถ่ายไปหมดแล้วถ่ายทุกอย่างอะไรทุกอย่างได้หมดแล้วก็เหลือแค่ตัดต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะทั้งได้ทั้งตัดต่อได้ทั้งเอ่อ render ได้นะเพราะว่าวิดีโอมัน ไม่ยาวมันไม่ยาวเท่าเท่าของอันแรกแน่นอนนะฮะเพราะว่าของของอันแรกมันยาวชั่วโมงครึ่งนะของวิดีโอวิดีโอที่สองให้กูเดาว่าน่าจะครึ่งชั่วโมงนะไม่น่าจะถึงชั่วโมงหรอกวิดีโอของสัปดาห์ที่สองนะว่าหลังจากนี้มันจะ หลังจากสัปดาห์แรกมันมันจะไม่ยาวเท่าเท่าสัปดาห์แรกนะแต่นั่นแหละฮะก็ อย่าทำทำไปนะฮะเพราะว่าก็มันก็กูอยากให้กูก็อยากกูอยากรีบทำให้มันเสร็จในช่วงช่วงเวลานี้แหละนะเพราะว่าเอ่อมันจะเป็นวิดีโอเล่าเรื่องพวกนี้มันจะเป็นวิดีโอ เอ่อ มันจะเป็นวิดีโอก่อนก่อนก่อนในก่อนก่อนวิดีโอพวกนี้ไงแล้วถ้าเกิดแบบสมมติว่ากูได้งานแล้วกูต้องย้ายไปที่อื่นแล้วกูยังถ่ายวิดีโอพวกนั้นไม่เสร็จอะ <laughs> พื้นหลังพื้นหลังมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นที่ที่อื่นนะฮะมันก็จะงงแล้วกูก็ต้องหาวิธีมาอธิบายนะว่าว่าอะไรมันเป็นยังไงนะกูเลยระหว่างที่กูยังอยู่ที่เนี่ยกูก็อยากจะถ่ายให้มันเสร็จๆไปก่อนนะฮะก็นั่นแหละเออก็เดี๋ยวก็รีบๆทำให้มันเสร็จไปนะฮะเพราะมันมันจะยากแค่ตอนช่วงแรกก็แหละเพราะว่าช่วงแรกกูจะต้องอธิบายพวกท่าพวกท่าพวกท่าอะไรพวกนี้ให้มึงดูไงกูต้องสาธิตให้มึงดูนะกูไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่ากูอยากทำนะฮะก็นั่นแหละ ก็วันนี้ก็ทำไปแล้วก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วกูก็ทำสาธิตท่าไปให้นะเพราะว่าตอนแรกตอนตอนตอนแรกวันวันนี้กูอาจจะไม่ได้ถ่ายเลยซ้ำไปแต่ว่าเอ่อตอนตอนเย็นนี่พวกพวกแม่พวกโจเขาไปบ้านยายกันก่อนเขาไปกันก่อนกูรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ากู กูกูต้องอยู่ดูพวก render พวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนตอนตอนเขาไปรอบก่อนรอบหนึ่งกูก็เลยใช้เอาเวลานั้นนะไปถ่ายไปถ่ายทำท่านะฮะนั่นแหละฮะก็ ของสัปดาห์แรกเรียบร้อยนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่มันมีท่าสวนสนามแหมที่กูที่กูทำไม่ค่อยได้นะฮะเดี๋ยวกูน่าจะเอาไปหาวิดีโอแล้วก็เอามาเปิดให้ดูแทนนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละฮะเออก็เดี๋ยวพยายามทำต่อไปนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็อยากทำสัปดาห์ที่สองให้เสร็จนะเพราะว่า เออก็เดี๋ยววันที่เจ็ดเดี๋ยววันที่เจ็ดพรุ่งนี้วันที่หกแล้วไงก็เดี๋ยววันที่เจ็ดกูจะไป กรุงเทพแล้วก็ น่าจะไม่กลับมายันวันที่แปดกูก็ไปค้างคืนหนึ่งก็ไม่กลับมายันวันที่แปดแหละเออก็กว่ากูจะได้ทำวิดีโอต่อไปก็จะเป็นวันที่เก้านะก็พรุ่งนี้ก็เลยอยากทำวิดีโอของสัปดาห์ที่สองให้เสร็จนะแล้วแล้วถ้าเป็นไปได้ระหว่าง render กูอยากเอ่อถ่ายของสัปดาห์ที่สามไว้ไว้ให้ไว้เลยด้วยนะครับจะได้รีบๆทำไปนะฮะเพราะว่า ก็ก็อย่างที่กูบอกแหละที่ที่ที่น่าจะทำยากสุดคือตอนช่วงหน่วยฝึกนี่แหละนะอืมตอนช่วงวิดีโอตอนช่วงที่กูยังอยู่หน่วยฝึกแหละพอขึ้นกองร้อยแล้วมันน่าจะง่ายขึ้นเยอะนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละฮะก็ นี่เดี๋ยวกูก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วเพราะวันนี้ก็ดึกแล้วนะฮะนี่ ที่ไม่ได้ทำอะไรต่อแล้ววันนี้อันนี้วันจริงอันนี้จริงๆวันนี้กูจะเริ่มตัดต่อสัปดาห์ที่สองแล้วแต่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ดีกว่านะฮะขอขอพักหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่า กูอยากเล่น Deltarune นะฮะ <laughs> ถ้ากูนั่งตัดต่อวิดีโอต่อไปกูก็ไม่ได้เล่น Deltarune นะฮะวันวันนี้กูเล่น chapter สามเสร็จแล้วนะฮะกูสู้บอสลับบอสลับไปแล้วนะฮะนั่งกูนั่งสู้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงสู้สู้เสร็จเรียบร้อยนะฮะแม่งยากชิบหายเป็นบอสที่ยากที่สุดในเกมในขณะนี้นะฮะแล้วก็สู้ผ่านไปแล้วเรียบร้อยเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าถ้าตัดต่ออะไรเสร็จพรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มเล่น chapter สี่แล้วนะอืมนั่นแหละฮะก็แค่นี้แล้วกันนะก็ไม่มีอะไรละถ้าไงไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับวันเพ็ญเดือนสองไอ้เหี้ยเออวันนี้ลอยกระทงไปสบานไทยเลยนะไปไปไปทั่วสายเลยหวังว่าเอ่อจะช่วยทำให้เอ่อ พรที่ขอไปกับพ่อแม่คงคาศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนะฮะ <laughs> คงไม่หรอก